สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพันนะคะนักกายภาพบำบัดค่ะ อันแรกนะคะ ให้ชูมือขึ้นนะคะ เป็นรูป ตัว Y แบบนี้ อ่ะฮะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราค่อยๆงอศอกลงค่ะ ดึงแขนลงปึ๊บในขณะที่เราดึงอะค่ะ เราจะต้องรู้สึกว่าสะบักอะหนีบตัวนะคะ ชูแขนขึ้น ปึ๊บ หนีบลงค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ อันนี้ชูแขนขึ้น หนีบลง โอเค ซึ่งเวลาเราทำนะคะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งต่อ 1 เซต ทำทั้งหมด 3 เซตค่ะ ถึงจะเป็นการออกกำลังกายที่มีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งในตอนที่เราทำนะคะ เราต้องรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงสะบักค่ะ มันหนีบตัวนะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันยาก ให้ลองเอาหลังชิดกำแพงก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็พยายามเอาหลังแนบกำแพงไว้ แล้วก็ลากมือไปกับผนังเอา ก็จะง่ายกว่า ค่ะ เวลาเราทำนะคะ เราต้องไม่รู้สึกว่าตรงบ่าค่ะ เมื่อย ถ้าเรารู้สึกว่าตรงบ่าเมื่อยแสดงว่าเราอะค่ะ ใช้ตรงบ่าช่วยยกด้วย ค่ะ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เพราะเราไม่ได้ต้องการกล้ามเนื้อตรงนี้ ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็คือสามารถสอบถามได้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ